นายกรัฐมนตรีได้ชี้แจงถึงการเลื่อน Digital Wallet เฟส 3 นะคะในการปรับงบรองรับกับสถานการณ์โลกในรายการโอกาสไทยกับนายกแพทองธารค่ะ นางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีได้กล่าวในรายการโอกาสไทยกับนายกแพทองธารประจำเดือนมิถุนายน 2568 ที่ออกอากาศผ่านสถานีโทรทัศน์ NBT 2 HD และเครือข่ายวิทยุกรมประชาสัมพันธ์ทั่วประเทศ ชี้แจงการเลื่อนการดำเนินงาน Digital Wallet เฟส 3 ว่าเป็นการปรับเพื่อรองรับข้อจำกัดจากสถานการณ์ต่างประเทศ และเพื่อความคุ้มค่าของการใช้งบประมาณภายในเดือนกันยายนนี้ โดยนายจิรายุห่วงทรัพย์โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีระบุว่าแผน Digital Wallet เฟส 3 เดิมตั้งใจใช้รูปแบบดิจิทัลเต็มรูปแบบ แต่ได้รับข้อท้วงติงจากหน่วยงานเศรษฐกิจรวมถึงผลกระทบจากกำแพงภาษีของสหรัฐทำให้รัฐบาลตัดสินใจปรับแผนพร้อมย้ำว่าเฟส 3 ยังไม่ถูกยกเลิก แต่ว่าเลื่อนไปก่อนเพื่อรอจังหวะที่เหมาะสม นายกรัฐมนตรีระบุว่างบประมาณกว่า 1.57 แสนล้านบาทจะถูกนำไปใช้ในด้านสำคัญ เช่นด้านการบริหารจัดการน้ำ การพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานด้านคมนาคม การส่งเสริมการท่องเที่ยว และการดูแลความปลอดภัยนักท่องเที่ยว รวมถึงการติดตั้งกล้อง CCTV เพื่อสร้างความเชื่อมั่นให้กับนักท่องเที่ยวต่างชาติ นายกรัฐมนตรียังเน้นย้ำค่ะ บอกว่าการเลื่อนนโยบายนี้คือแผนระยะสั้น ขณะที่ระยะกลางและระยะยาวจะมีการลงทุนภาครัฐมากที่สุดในประวัติศาสตร์ เพื่อกระตุ้นการจ้างงานและเสริมเศรษฐกิจ พร้อมขอความร่วมมือจากภาคเอกชนให้ทำงานร่วมกันกับรัฐอย่างใกล้ชิด อีกหนึ่งประเด็นที่นายกกล่าวก็คือโอกาสในการดึงการแข่งขันรถสูตรหนึ่งหรือว่าฟอร์มูล่าวันมาจัดในประเทศไทย ซึ่งจะช่วยกระตุ้นการท่องเที่ยวและอีเวนต์ระดับโลก พร้อมคาดการณ์ว่าหากจัดได้สำเร็จก็จะมีนักท่องเที่ยวกว่าแสนคนต่อวัน เกิดการจ้างงานทั่วประเทศและส่งเสริมภาพลักษณ์ไทยในเวทีโลกนายกรัฐมนตรีระบุชัดบอกว่ารัฐบาลกำลังมองหาโอกาสทุกด้านให้กับพี่น้องประชาชน ตั้งแต่เศรษฐกิจการลงทุนการค้าระหว่างประเทศ ไปจนถึงการจัดกิจกรรมระดับโลก เพื่อให้คนไทยกินดีอยู่ดีและอย่างมั่นคงและยั่งยืนค่ะ